สวัสดีครับกับรายการ Rayongwit Admission อี พี ที่สิบเอ็ดนะฮะวันนี้ผมก็จะมาทันพาท่านผู้ชมนะนั่งรถไฟฟ้านะผมซึ่งเป็นการคมนาคมที่สะดวกที่สุดแห่งกรุงเทพมหานครนะณขนาดนี้นะครับผม ดูแผนที่ครับ เอาละครับผมก็ อยู่ที่สถานีบางนานะ กำลังจะไป กำลังจะลงที่สยามนะแล้วก็เปลี่ยนรถมา สุดที่บางหว้านะผมไปตามแผนนี้ ท่านผู้ชมครับ นี่ก็คือชมหน้าของเนี่ยรถไฟฟ้า BTS นะ มีครั้งแรกเมื่อตั้งแต่ปีสี่หกนะครับผม เอาละครับ ขึ้นไปครับปีสี่ห้าใช่หรอ นี่ฮะท่านผู้ชมผมก็ขึ้นมาอยู่บนรถไฟฟ้าแล้ว ท่านผู้ชมครับ เอ่อ ท่านผู้ชมครับแรกนั่งรถไฟฟ้าท่านผู้ชมจะรู้สึกวิววิวเหมือนตัวเองลอยอยู่บนฟ้านะเหมือนตัวเองนั่งเครื่องบิน นะผมเพราะฉะนั้น เออตัวเองนั่งเครื่องบินนะ ทั้งนี้ ก็เพราะว่ามัน แรงเฉื่อยมากระทำนะไปไปตามกฎข้อที่หนึ่งของนิวตัน นะผม หรือเรียกว่ากฎของความเฉื่อยนะ ท่านผู้ชมครับเวลาขึ้นรถไฟฟ้านะผม ก็ต้องซื้อตั๋วนะตามตู้นะ ตามไปตามไปทางที่ท่านต้องการนะจากนั้นนะผม นำตั๋วนะที่เป็นแบบนี้นะหยอดลงในตู้ เพื่อใช้ผ่านทางนะครับผม เมื่อบัตรคุณหยอดบัตรลงในตู้ เงินก็จะคีย์เข้าระบบนะผม จากนั้นคุณก็มารอหน้าชานชาลา แต่อย่าห้ามยืนล้ำเส้นเหลืองเด็ดขาดนะผม นี่ครับ สถานีต่อไปแล้วครับ สถานีอุดมสุขนะ
เกี่ยวกับ
ท่านผู้ชมครับ รู้จักคำว่าความเร็วสัมพัทธ์ไหมครับ เมื่อเราเป็นผู้สังเกตนั่งอยู่บนวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ วัตถุ อีกชิ้น จะรู้สึกเหมือนว่าเรากำลังหยุดนิ่ง แต่ความจริงแล้วเราเคลื่อนไหวอยู่ แล้วมีวัตถุอีกชิ้นหนึ่งเคลื่อนไหวตาม เคลื่อนไหวส่วนเรามา เราก็ เราก็ จะสังเกตว่ามันเคลื่อนที่ไปผ่านเราด้วยอัตราเร็วที่ เราเคลื่อนที่ และบวกกับมันเคลื่อนที่ นะบวกกับวัตถุที่สังเกตกำลังเคลื่อนที่นะผม ต่อไปเป็นสถานีสยามแล้วครับ มาถึงเซ็นทรัลเวิลด์แล้วครับผม
ตอนนี้ผมเป็นเชฟนะครับ ผม
โอ้โห
จะได้รับมอบหมายหน้าที่ต้องทำอาหารให้สำหรับเพื่อนๆทานนะครับ
หน้าพารากอนรถติด
ผมก็คิดว่าผมจะทำทีโบนสเต็กนะครับ เลือกซื้อเรียบร้อยก็
พาราใครบอกพารากอนอยู่นี่
เริ่มด้วยกันเลยครับวันนี้ผมจ่ายด้วยบัตรเครดิตซิตี้แบงค์ให้เราสนุกกับการใช้จ่ายมากขึ้น เพื่อแลกรับของกำนัลต่างๆ ได้ง่ายๆ ด้วยการสะสมแต้มบนสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชัน Snap ครับ วิธีดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก็ไม่ยากนะครับ เข้า App Store หรือ Google Play แล้ว search คำว่า Get My Snap แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยครับ หลังจากนั้นก็เดินไปที่แบงค์ใส่หมายเลขบัตรเครดิตที่เขามาใช้ จากนั้นเราก็จะเจอร้านค้าร้านอาหารที่ร่วมรายการ
ถึงแล้วครับ
เรียกได้ว่านี่เลยครับ
เอาละครับเราจะเปลี่ยนรถแล้วครับผม วิธีเปลี่ยนรถคือ นะคุณต้องซื้อบัตรใหม่ เออเอาละครับท่านผู้ชมผมก็เปลี่ยนขบวนเรียบร้อยแล้วฮะกำลังพุ่งหน้าไปโพนิมิตนะ ไปสุดสายเลยครับผม
สถานีต่อไป ราชดำริ Next station ราช
แต่ต้องผ่านอีกหลายสถานี จังหวะที่รถไฟเลี้ยวจะต้องมีการชะลอนะฮะ เนื่องจากว่ามีแรงเข้าสู่ศูนย์กลางกระทำอยู่และแรงหนีศูนย์กลางกระทำด้วยในขณะเดียวกัน แรงเสียดทานเท่านั้น แรงเสียดทาน เป็นตัวเสริมแรงเข้าสู่ศูนย์กลาง ของการเคลื่อนที่แบบวงกลมของวัตถุใดๆนะ บนพื้นผิวใดๆ ถ้าผมพูดผิดแย้งได้ครับ ถึงราชดำริแล้วครับ เอาแล้วครับเราก็ต้องเปลี่ยนขบวนที่สถานีวงเวียนใหญ่นะแต่ผมจะไม่พาท่านผู้ชมขึ้นสถานีต่อไป ขึ้น ไม่พาท่านผู้ชมเปลี่ยนขบวนนะเพราะผมต้องขึ้นแท็กซี่ก่อนนะครับก็ขอ ขอขอบคุณผู้ชมได้ ชมการขึ้นรถไฟฟ้าครั้งนี้นะผม น่าติดตามช่วงต่อเอาละครับผมจะมาสัมภาษณ์ เออ คุณครับผมขอคุยด้วยได้ไหมครับ
นั่ง นั่งดีๆสิเอากระเป๋าไว้
แล้ววงเวียนใหญ่นะ
ตัดใหม่ก็ ก็ต้องยูเทิร์นค่ะ
ยูเทิร์น
ยูเทิร์นนู่นเลย เลยมหาลัยสยามขึ้นไปอีก เมื่อก่อนมันไม่ติดอะไปไว
อืม
เดี๋ยวนี้ สุดๆ
สุดๆเลยครับ
นี่เรา
กว่าจะมาถึงตรงนี้
เส้นนี้คือลงสะพานตากสินมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตั้งรถไฟฟ้าแล้วมันไม่แน่ใจมันงงๆแล้วนี่คือพอเราเลี้ยวขาก็เข้าวงเวียนใหญ่
อันนี้ไปวงเวียนใหญ่ใช่
แล้วถ้ารถไปโพนิมิตเขาก็ตรงขึ้นไปใช่ไหมคะตรงขึ้นไป แต่จริงๆเราก็ไปเลี้ยวขวา ถ้าไม่ตรงขึ้นสะพานก็ไปข้างล่างแล้วไปเลี้ยวขวาตรง แยก ข้างใต้อะค่ะเขาเรียกอะไรนะ
ต้องไปเหรอ
เลี้ยวขวาจะไปท่าพระ
อ๋อใช่
อ่า ไปเส้นนั้นได้อีกเส้น แต่ตรงนี้ก็ไม่ติดติดแค่ช่วงวงเวียนเท่านั้นใช่ไหมคะ
ติดตรงนี้ติดแค่ไฟตรงนี้แล้วก็ไปได้ละ
เนี่ยใช่ไหมคะ
เออครับ เออ คุณครับเวลารถติดมากๆจิตคุณตกไหมครับ
ฮะ
จิต เวลารถติดมากๆจิตคุณตกไหมครับ
อ๋อ มันมันก็มีบ้างแต่แต่ว่าต้องทำใจ
อ่า ต้องทำใจแล้วถ้าอยู่กรุงเทพอะเนาะ
<laughs> อ่า
เออ
ยิ่งถ้าฝนตกยิ่งต้องทำใจหนักเข้าไปอีก
อืม
ครับใช่ครับ
อืม
กลายเป็นเรื่องปกติของคนกรุงเทพ ถ้าวันไหนไม่ติดเนี่ยน่าแปลกเนาะ
อืมใช่
ใช่ ไม่ติดก็แปลกแล้ว
เฮ้ยวันนี้เกิดอะไรขึ้นวะทำไมไม่ติดต้องพูดอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
มันมีติดน้อยกับติดมาก
ใช่ครับ
ใช่ไหมพี่
ผม
ใช่มันบางทีมันก็
เออ
เราว่ามันติดมันบางทีมันก็ไม่ติดมันก็ไปเรื่อยเรื่อยอย่างเงี้ย
อ่ามันก็ไหลไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยไอ้ที่
ครับ ครับ
ใช่
ไม่ไหล
ครับ
แงกนั่นเลยดิ รถมันเยอะคนเยอะเนาะ
ครับ ครับ เออผมจะถามคุณข้อหนึ่ง คุณมีครอบครัวหรือไม่ครับ
ใคร
ถามลุงเหรอครับ
ครับ
อ๋อมีแล้ว
มีแล้ว
นึกยังไงจะมาสัมภาษณ์เนี่ยนึกยังไง
เออเก็บไปเป็นข้อมูล
โอ้โห
เออแล้วผมผมขอถามคุณข้อหนึ่ง นอกจากคุณมีภรรยาแล้วคุณมีลูกกี่คนครับ
อ๋อมีลูกสี่คน
สี่คน
อืม
เรียนจบหมดหรือยังครับ
เรียนจบไปสองคนแล้วอีกสองคนยังเนี่ย
ครับผม
เก่งเนาะสมัยนี้มีได้ตั้งสี่อ่ะ
อืม
ครับโอ้
หนูมีคนเดียวก็หืดขึ้นคอแล้วเนี่ย
<laughs> เอออยากจะถามลุงสักข้อว่าเวลาลูกคุณเอ็นเขาเขาเตรียมตัวไงครับ
อะไรนะ
เวลาลูกคุณเอ็นเขาเตรียมตัวยังไงครับ
อ๋ออันนี้ผมไม่ค่อยไม่ได้ได้รู้ก็ต้องแม่เขาเป็นคนนั่นกัน
แม่เขาเป็นคนดูแลใช่ไหม
อ่าใช่
เราทำมาหากินอย่างเดียวใช่ไหม
เออ
ครับ เออลูกคนเรียนติดแล้วจบออกมาก็สบายใจหน่อยนะใช่ไหม
ใช่
สบายใจแต่ได้แก่แก่ตัวไปก็ได้เป็น ก็ได้มีคนเลี้ยง
อืม
แก่ตัวไปเออลูกคนแรกจบอะไรครับ
ไอ้อะไรอ่ะเขาเรียนทางดนตรีไง ไอ้เนี่ยไอ้ วิไลครูไอ้เนี่ยบ้านสมเด็จเนี่ยเรียนตรงเนี้ย
ครับ ลูกคนที่สองเหรอครับ
จบมสยามเพิ่งจะจบ
ครับแล้วคนที่สามเรียนอยู่มอะไรครับ
ยังยังเด็กอยู่มันคนละนั้นกันคนละคนละคนละท้องกัน <laughs> อ่า
เหรอครับ คนละท้องเหรอครับ
อืม
เออคนละแม่ดิครับ
อ่า
<laughs> ขอบคุณมากครับ เออ
วงเวียนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็ เหมือนเดิมเนาะ แต่ว่าว่าของขายน้อยลงหน่อย
ไม่ มีติวเตอร์เต็มไปหมด ก็ น้องๆม ห้า ครับที่วงเวียนใหญ่นะฮะมีติวเตอร์เต็มไปหมดเลยฮะ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อบ้านใครที่อยู่ฝั่งธนนะก็มาได้นะครับผมหรือใครมีบ้านญาติอยู่ฝั่งธน นะก็มาได้นะครับผม
โอ้มันมาสร้างคอนโดอยู่ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่
ว้ากวางซื้อที่ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
โอ้โห
เดียวเอง
โอ้โหเดี๋ยวนี้กิจการอสังหาริมทรัพย์กว้านซื้อที่กันใหญ่เลย
ตอนน้ำท่วมตรงนี้ตรงนี้เป็นไงคะ ได้ผ่านไหมคะปีน้ำท่วมอ่ะ
ตรงนี้ไม่ท่วมแถวนี้ไม่ท่วมเนี่ยเรือนใหญ่
ท่วม
ครับ น้องม ห้าครับ
วิวมันไม่ดีแต่ว่าพูดถึงว่าไปไหนมาไหนมันโอเค
ถ้าไม่อยากเหมือน ไม่อยากลำบากลากเลือดเหมือนพี่ <laughs> น้องต้องเริ่มเรียนพิเศษตั้งแต่ตอนนี้ครับผม
อยากเลือดบ้าแหละเมื่อคืนฉันเห็นเธอเล่นเกมอยู่เลย
ให้ที่ไหนอ่ะ
โอ้โหเล่นยันคืนเลยเล่นยันห้าทุ่มถ้าไม่ลากมาจะ หยุดไหมนั่น ห้าทุ่มกว่าอีกต่างหาก
เอออย่าไปฟังเขา เขาพูดไม่จริง
อ๋อแม่พูดไม่จริงตรงไหน